พี่โตไม่เคย vlog เองมาก่อนเลยในชีวิตนี้ เรื่องจริงมันคือฮัลโหล
เก่งเนาะทำไงให้เหมือนไปคนเดียวได้
เอากลับกล้องไง
โทษนะเราดูอะไรอยู่เนี่ย
พี่ไอ้ด่าพี่แน่นอนช็อตนี้
ล็อกสั่นกัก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 ข้ามไปเลยเหรอ
ช่วงนี้เป็นช่วงน่ากลัวมากแต่โดยส่วนตัวไม่ค่อยกลัวอะไรนะ
ดูคลิปนี้กันเยอะๆเถอะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PADIETOTO นะฮะใช่ไหมชื่อรายการนี้
วันนี้ก็คือเราจะมาดูคุณโต้ vlog ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางทีมงานเนี่ยเขาให้การบ้านไป
โอเคผมก็ได้รับโจทย์มานะฮะว่าให้ไป vlog ที่ประเทศญี่ปุ่นมานะครับ
คือต้องบอกว่าก่อนอันนี้เนี่ยพี่โต้ไม่เคย vlog เองมาก่อนเลยในชีวิตนี้ ก็คือที่ผ่านมาจะแบบไอ vlog แล้วก็แบบว่าแอบถ่ายติดพี่โต้นึกออกปะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ผมเนี่ยได้โดนบีบบังคับขู่เข็นเคี่ยวกรำให้เข้ากล้องของภรรยานะแต่อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้เอากล้องเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ถ่าย vlog แบบเป็นการเซลฟี่ตัวเอง
ซึ่งวันนี้เขาตัดคลิปมาเสร็จแล้วจะมาให้ไอดู ซึ่งก่อนที่จะดูขอพูดก่อนเลยว่าเสียเวลามาก <laughs> ดิฉันพูดเลยว่าปกติดิฉัน vlog นี่ก็คือไม่ให้เสียการท่องเที่ยวคือแบบใช้ชีวิตไป vlog ไปพูดไปอย่างเงี้ย แต่พี่โต้ก็คือเสียเวลากับการถึงเนี้ยนานมากแบบการเที่ยวมันไม่เดินเพราะว่าเขามัวแต่ vlog ซึ่งวันนี้ดิฉันจะมาดูค่ะว่าเขาถ่ายอะไรทำไมมันไม่ได้เดินด้านการท่องเที่ยวสักที ดูค่ะ
ตื่นเต้นอะเห็นหน้าตัวเองเปิดเลยนะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะฮะกำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะเราก็จะบินลงสนามบิน
เขาเปิดคลิปด้วยกันว่าก็ตอนนี้กำลังจะไปญี่ปุ่น สวัสดีทักทาย ไม่มี งงมาก
ในดะนะครับเขาบอกให้ผมถ่าย vlog นะฮะไม่ค่อยชินเลยกับการพูดกับกล้องมันแปลกๆเหมือนกันแต่ก็สนุกดีนะฮะภรรยาผมดูเป็นธรรมชาติมากนะก็เดี๋ยวยังไงเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับวีว่าพาสปอร์ตจะดีไว้ทำไมเล่าให้ฟังหน่อยสิอาการมันเป็นยังไงลูก ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินฮาเนดะแล้วนะฮะ landing มาเรียบร้อยก็มาถึงสนามบิน ฮาเนดะนะฮะเรียบร้อยนะฮะรับกระเป๋ามาล็อกกระจุยไปเรียบร้อยความสนุกแรกได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะก็ตอนนี้ถึงสนามบินฮาเนดะแล้วนะฮะ
ผมพูดคำว่าถึงสนามบินฮาเนดะประมาณ3รอบแล้ว4รอบแล้ว
อันนี้เขาตั้งใจทำเสียงให้มันเป็นแบบว่าอย่างนี้ตลอดเวลาปะมันเหมือนแบบเวลาพูดปกติปกตินะแต่พอพูดจะนี้ปุ๊บมันต้องอย่างนี้เลยเหรอคุณโต้มันทำไม
ก็เหมือนคล้ายๆแบบประมาณดอนเมืองกับสุวรรณภูมิบ้านเรานะตอนนี้ผมอยู่ที่ฮาเนดะนะส่วนใหญ่เวลาแบบบินการบินไทย
รอบที่ 5
ANA แล้วก็น่าจะเป็น Japan Airlines มั้งก็จะมาลงฮาเนดะนะครับ
ความรู้นี่คือความรู้นะฮะผมไม่ได้พูดมั่วๆซั่วๆจริงๆเพราะว่ามันจะมีบางสายการบินเนาะที่แบบเป็น boutique airline อะไรเงี้ยก็จะมาลงฮาเนดะถ้าสมมติว่าเป็นแบบสายการบินอื่นๆมันก็จะไปลงแบบที่นาริตะอะไรเงี้ยแต่จริงๆสนามบินนาริตะดูยิ่งใหญ่ไพศาลกว้างใหญ่ข้างในเนาะมากกว่าฮาเนดะเยอะเลย
ก็เวลาเกือบ5 ทุ่มที่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็เวลาเร็วกว่าไทย2 ชั่วโมงแผนแรกของเราคือการเดินทางมาถึงโตเกียวฮาเนดะรับรถแล้วก็ขับไปที่ฮาโกเน่เลยแต่ปรากฏว่าเคาน์เตอร์รับรถปิดไปแล้วก็เลยไปไม่ได้ทีนี้ก็เลยต้องมาหาที่นอนในโรงแรมที่สนามบินฮาเนดะแทนครับ
ฮาเนดะรอบที่ 8แล้วมั้งเนี่ย จากฮาโกเน่นะฮะ
เดี๋ยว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 เดี๋ย วเล่าดูแบบเหมือนเป็นการบอกข้อเท็จจริงแบบว่าโอเคก็คือตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้แบบมันไม่ตื่นเต้นเลย เรื่องจริงมันคือฮัลโหลเคาน์เตอร์ปิด you know มาถึง plan ก็คือว่าขับรถไปต่างจังหวัดน่ะมาถึง
เหมือน walk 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 เอ้ยกระเป๋าเสียเอ้ยดูแลลูกดูแลพ่อแม่
ร้านเช่ารถปิดไม่สามารถเดินทางไปตาม plan ได้แต่นี่คือสิ่งที่คุณโต้ก็คือตอนนี้เราก็จะต้องอะไร
ก็เขาตื่นเต้นนะผมไม่ได้ตื่นเต้นด้วยนี่
จริงๆมันคือเป็นคำว่าแบบ plan ทั้งทริปแบบล่มสลายมาลายกลายเป็นจุนไปเลยอะแต่แบบก็คือว่านิ่งเวอร์
ชีวิตการเดินทางมันก็เป็นอย่างนี้นึกออกปะปัญหามันมีไว้ให้แก้ครับมันก็ ไม่ตื่นเต้น
มาสู่โรงแรมนี้แทนนะครับ นี่คือโรงแรมที่เราจะนอนในค่ำคืนนี้นะ ก็เช้านี้นะฮะทุกคนต่างแยกย้ายไปทำภารกิจของตัวเองนะครับภารกิจของผมก็คือการไปเอารถนะครับ โรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนะฮะชื่อว่า Haneda Fontaine Grand นะครับซึ่งมันอยู่ในสนามบินเลยแหละสะดว
อะไรคือการถ่ายนาฬิกาแล้วก็พูดสิ่งนี้ไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเหรอเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเหรอ
กสบายมากนี่ผมลองจับระยะนะตั้งแต่หน้า gate มาถึงหน้าห้องตัวเอง 440 เมตร <laughs> ซึ่งใกล้มากๆนะฮะสะดวกสบาย ใกล้มากๆสะดวกสบายมากๆนะครับก็นี่นะฮะ
มันไม่ตัดออกวะ
คือโซนที่กำลังจะเดินไปโรงแรมนะครับ ที่เมื่อกี้พูดถึงเนาะนี่คือ Haneda App
เดี๋ยวนะประชาชนจะต้องดูสิ่งนี้ไปอีก20 นาทีเหรอแล้วประชาชนจะโอเคเหรองงมากเวอร์ก็คือถ่ายอะไรก็ได้ที่อยู่นิ่งๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ ประชาชนอยากดู
Port Garden นะครับก็จะเป็นทางเดินไปโรงแรมแหละระหว่างทางเดินไปก็จะเป็นแบบเป็นเหมือน mall อ่ะมีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับเมื่อคืนเราก็ไปซื้อของกินที่ลอสัน <laughs> เศร้ามากแต่ก็อร่อยดี นี่นะฮะระหว่างทางมีเปียโนด้วย Haneda Airport Garden นะฮะผมว่าคำว่า Garden ของเขาอาจจะเป็น Garden แบบนี้ก็ได้ไงล่ะ Garden อันนี้คือป้ายโรงแรมนะฮะ
อะไรวะเนี่ยกูถ่ายภาพนิ่งมาดีกว่านะจริงๆแล้ว
แต่ต่างห้องเราก็คงอยู่ในนี่แหละสรรพสิ่งห้องนี้สักอันหนึ่งนะครับนะฮะระหว่าง
เรื่องไม่เดินเลยนะยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะเนี่ย
ตอนช่วงนี้พี่ไอซ์ไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
พี่งงมากว่าคือนี่ที่ถึงบอกว่าเรื่องมันไม่เดินเพราะว่าคือพี่ก็คือเลี้ยงลูกใช้ชีวิตตามสไตล์คนท่องเที่ยวไปเขาไปถ่ายตอนไหนนึกออกปะคือเขาเลยใช้เวลานานมากกับการทำสิ่งอย่างเพราะเขาต้องพยายาม delete พี่ออกจาก scene นึกออกปะคือการท่องเที่ยวของเขาอะเดี๋ยวคอยดูจนจบมันจะมีพี่น้อยมากไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหมือนเขาต้องพยายามแบบถ่ายตอนที่พี่ไม่อยู่อะหรือแบบต้องมีปลีกวิเวกอะโอ๊ยงงไปหมดอะต่อ
ทางเดินไป คนก็ควักไขว่นะครับ ในลานอเนกประสงค์แห่งนี้นะ
พี่เลี้ยงลูก
อ๋อขอแก้ข่าวนิดนึงฮะ ที่นี่เขาน่าจะเปิด 10 โมงถึงกี่โมงไม่รู้นะ แต่แบบร้านอาหารนี่มันเปิดถึงกลางคืนเลยคือ
ใครถามใครอยากรู้ ในค่ะไอเนี้ยดู slow life มากนะสิ่งตัดภาพกลับมาบนห้อง
ที่อาบน้ำตัวเองแต่งหน้าดูแลลูกวีว่าวีว่าอย่าเพิ่งกินข้าวลูกกินข้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่งหน้าแต่งหน้าตอนนี้ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็คือ
คือจริงๆเราก็วุ่นวายนะแต่เขาเรียกว่าอะไรอะคือบางทีแล้วความวุ่นวายของเราสองคนมันต่างกันไงคือตอนนี้เนี่ย
ผมกำลังวุ่นวายอยู่จิตใจข้างในผมกำลังวิ่งเต้นอยู่สมองก็กำลังคิด
แรงมันเท่ากันแต่แค่การแสดงออกของเราไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปฮาโกเน่นะครับ รถติดมาก
เห็นดิฉันแล้ว
ฝนก็ตกมาก สุดยอดไปเลย รถนี้
อันนี้เนี่ยไม่ได้ว่าคิดถ่ายได้เองด้วยนะ บอกเธอสักหน่อยไหมอย่างนี้ก็ไหม3 นาทีเพิ่งได้ออกจาก airport เพิ่งได้ปรากฏตัวด้วยเอาเพิ่งรู้ไม่ได้มาคนเดียวอ่ะไปต่อครับ
นี่คือเป็นรถแบบเหมือนคล้ายๆ minivan นะฮะเป็น Honda ตอนแรกเราไม่ได้จองคันนี้มา แต่เพิ่งเห็นว่าเขาเขียนข้างหลังว่า All Similar ก็เลยได้รุ่นนี้มาแทน มันน่าจะเป็นรุ่นยอดนิยม
ขอเล่าได้ปะวันเนี้ยไม่ได้ว่าคิดได้เองว่าต้องพูดอะไรนะเขาถามว่าเออจะพูดอะไรเนี่ยก็เลยบอกว่าเออเธอก็รีวิวรถไปสิก็ไม่ได้คิดว่าจะพูดยาวขนาดนี้ก็คือแค่พูดว่ารถนั่งได้กี่ที่นั่งอะไรอย่างงี้ดีไหมก็ว่ามันยาว
เอาเหรอครับสาระไง
รถเช่าแหละ เพราะว่าเห็นคนขับกันเต็มถนนไปหมดเลย เป็นไซส์แบบ minivan
จริงคือระหว่างทางเห็นคนขับรถรุ่นเดียวกับเราเยอะมากแต่รถเขาดีนะไอ้นิปปอนเรนทาคาเนี่ยคือแบบแนะนำเหมือนกันเพราะรถใหม่แล้วก็รู้สึกว่าแบบสะอาด
ต้องเล่าอะไรต่อ
เพราะว่าวีว่ากินกล้วยไปแล้ว
วีว่ากินกล้วยไปแล้วเยอะมาก ทริปนี้ฮะเรามีมาทั้งหมดผู้ใหญ่ 5 คนเด็กทารก 1 คนนะฮะเขาก็จะมี car seat ให้วีว่านั่งใช่ไหม ผู้ใหญ่ 5 คนก็นั่งอยู่ในรถ 7 ที่นั่งเนี่ย สบายดีกำลังดี แต่ก็ จะมีปัญหานิดเดียวเรื่องสัมภาระ เพราะเราเอาสัมภาระใบใหญ่มาประมาณ 4 ใบ มันก็จะพอดีเป๊ะเลยอ่ะ จริง ๆ มันพอดีแบบไม่เป๊ะด้วยข้างหลังวางได้ ประมาณ 3 เราก็ต้องเอามาวางไว้ตรงแบบตอนกลาง
ไอ้นั่งอยู่กับสัมภาระ
ใช่หนึ่งใบ
ว่าเป็นคนตัวเอง
นั่นแหละ ต้องพูดเลย
พอแล้วเวลานี้เราถ่ายเก็บเทียนิดไม่ใช่ต้องถ่าย
ถ่ายเก็บเพียงนี้สวัสดีครับ โอเค นี่เราก็กำลังจะขึ้น
แค่นี้ก็ยาวเกินไปละ
โทเว
นี่ฝนตกเห็นไหมคือจริงๆแล้วว่ามันกลายเป็นเรื่องโชคดีของเราที่เราไม่ต้องขับรถไปในคืนที่แล้วคือแบบ everything happen for a reason คิดดูดิถ้ากระเป๋าไม่พังได้รถตั้งแต่คืนนั้นต้องขับรถไปพวกนั้นมันเป็นช่วงพายุเข้าพอดีมันน่าจะอันตรายอ่ะ
ก็ฝนตกนะฮะ เรามาถึงฮาโกเน่แล้วนะครับ ในเมืองก็อย่างที่เห็นเนี่ยเงียบเหงานิดนึงฝนตกปรอยๆนะครับ ไม่มีนกร้องจิบๆเมืองนี้เงียบมากนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็ได้รับมอบหมายออกมาให้หาอาหารให้แก่ทุกคนรับประทานนะครับ ก็เลยพยายามเดินหาร้านอาหารอยู่
เขามอบหมายตัวเองคุณผู้ชมว่าเอ้ยไปหาของกินดีกว่าอย่างนี้แล้วก็ทิ้งแม่ลูกเด็กเล็กแดง assign ตัวเองไปซื้อข้าวจริงๆรู้เลยว่าจะออกมาถ่าย vlog มันไม่เดินไง
ก็ใช่สิ คือทุกคนมันต้องมีการจัดการใช่ป่ะ การหาของกินเราก็มอบหมายให้ตัวเองแหละ เพราะว่ามันไม่มีใครทำกิจกรรมนี้ไง แล้วเราก็คิดว่าเราอยู่ในสภาพพร้อมที่สุดแล้ว จะให้นึกออกป่ะจะให้คุณพ่อคุณแม่พี่ไปเดินตากฝนไปหาอาหารก็ไม่ใช่ จะใช้คุณแม่ที่ต้องดูแลลูกไปหาอาหารก็ไม่ใช่ จะใช้ลูกที่ยังเดินไม่ได้ไปหาอาหารก็ไม่ใช่ ถูกป่ะ
ในเมืองนะครับ ที่ผมยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตสิ่งอื่นนอกจากตัวเองที่อยู่ที่นี่นะครับ เราลองมาดูนะฮะว่าเราจะจบลงที่ตรงไหน อาหารมื้อแรกของเรานะฮะมาถึงฮาโกเน่แล้วก็เลยลองคราฟ
ไม่ฉันนั่งอยู่ตรงข้ามเขาไม่ได้แอบไปกินเบียร์ฉันนั่งอยู่ตรงข้ามเธอหลบเธอหลบเออออกไปก่อนออกไปก่อนแล้วคือต้องเป็นตอนที่แบบวีว่าไม่อยู่ไอไม่อยู่แล้วก็ต้องถ่ายซีนนี้ขึ้นมา
เก่งเนาะทำไงให้เหมือนไปคนเดียวได้ ไม่ก็เรื่องของเรื่องคืองี้คือผมเข้าใจผิดเอาง่ายๆคือผมเข้าใจว่า vlog 2อันน่ะของผมกับคุณไอซพาดี้เนี่ยมันจะมาถูกร้อยเรียงกันอยู่ในคลิปเดียวกันดังนั้นอะไรที่เขาถ่ายก็เลยจะไม่ถ่ายไงแต่ก็โอเคก็ได้เรื่องใหม่เลยเหมือนไปเที่ยวคนเดียว
ลองคราฟต์เบียร์ซะหน่อยฮากุเน่โฟฮาคุนะครับ
อยู่ในตรงนี้ด้วยอ่ะ
คราฟต์เบียร์ประจำถิ่นหรือเปล่าไม่รู้แค่มาชื่อฮากุเน่นะ
ชื่นใจ เฮ้ยจริงๆมันเจ๋งมากนะคือรู้สึกว่าแบบเขาบอกว่าจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีคราฟต์เบียร์นะเป็นแบบจากผู้ผลิตแบบเป็น 50,000 กว่าเจ้าได้มั้งถ้าจำไม่ผิดซึ่งมันแบบมันเยอะมากเลยอะนะครับก็เย่สู้ๆลาเซรีลาก้าวหน้า
สิ่งแรกที่ได้มาคือสิ่งนี้ครับหน้าตาเหมือนลูกชิ้นปลานะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ามาแล้วฮะก็ถือว่าถูกต้องตามจินตนาการนะครับจากการสั่งมั่วๆซั่วๆนะครับไม่ธรรมดา
จริงๆแล้วอันนี้เราดูให้เครดิตตัวเองเยอะไปโมโมซั่วคือเมนูมันมีอยู่ประมาณ3อย่างน่าจะถูกแบบ select ไว้แล้วว่าพวกนี้คือแบบ ของเด็ดทีเด็ดมาไม่ทำอะไรแบบเยอะแยะเมนูไม่ละลานตามาก
ไม่ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็คือ
วีว่าวีว่าจะแบบว้าว้าว้ากินกินมากินอุ้มลูกข้างหนึ่งแล้วก็หนีบกินอย่างนี้นึกออกปะ
ชีวิตดูไม่ดีเลยอะก็ต้องให้คุณย่ารีบกินข้าวเสร็จแล้วก็ฝากวีว่าไว้กับคุณย่าแล้วมีก็ค่อยได้กินมันไม่ได้ว่าเย็นใจ เซนฝนตกจิบจิบมันไม่มีเรื่องราวทั้งหมดทุกอย่างคือแบบ แล้วก็คือเหมือนแบบพี่เองก็ต้องถ่าย vlog ของตัวเองด้วยนึกออกปะแต่ก่อนก็จะมีแบบสามีที่คอยช่วยเหลือได้บ้างตอนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเลยเพราะว่าเขามีงานของเขา
แถวๆสถานีนะฮะก็จะมีร้านขาย fish cake อันหนึ่งนะฮะ
และไอ้ไส้กรอกเนี่ยปกติพี่โต้ไม่ใช่คนที่ชอบกินอะไรจุบจิบเลยนึกออกปะพี่เป็นคนชอบแบบว่ากินเป็นคอนเทนต์อีอันเนี้ยเข้าใจแล้วสุดท้ายอันเนี้ยดิฉันเป็นคนกินนะไอ้ไส้กรอกเนี่ยนึกออกปะคือเขาซื้อมาทำคอนเทนต์สุดท้ายใครกินดิฉันก็ยังว่าอยู่ทำไมซื้อมาฝากอ๋อทำคอนเทนต์เพิ่งมารู้ตอนนี้เลยเพิ่งมารู้ตอนนี้เลย
กินพี่ก็กินเองซื้อมาต้อง 2-3 อันแบ่งแจกจ่ายทุกคนไงเป็นคนมีน้ำใจผิดตรงไหน เนี่ยชอบแบบ discredit
ไม่รู้เป็นไงคล้ายๆทอดมันนะ เลยลองซื้อมานะครับคลิปนี้ตอนนี้ก็ฝนตกหนัก้มากนะครับหลังจากที่เรา
โอ ฝนตกหนักมาก
ฝ่าฝนลงจากยอดเขามาตอนนี้ก็มาอยู่ ริมทะเลสาบแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ลงมาจากยอดเขามาถึงทะเลสาบแล้วเหรออ๋อไอตอนนี้พี่โอ้มันเป็นวิดีโอซีนอารมณ์ของพี่นะ
ลมแรงมากรถมันเขย่าจะบอกว่าตัวนี้จะเป็นฟูจิตัวนี้จะเป็นฟูจิแต่ตอนนี้ก็คือ ไม่กลัวมากไม่เป็นไรตอนนี้ไม่กลัวไม่กลัว
พี่แบบโอ้โหรถสั่นกัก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 ข้ามไปเลยเหรอข้ามไปแล้วเหรอมันผ่านตอนนั้นไปแล้วเหรอคือใน vlog ไอคือแบบโอ้โหรถมันโยกเยกโยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยแล้วนี่คือพี่โต้ข้ามตรงนั้นมาเลยบอกให้ว่าฝนตกหนักมากอยู่ริมทะเลสาบ เนี่ย
ตรงนี้ก็ไปติดตามได้ที่ vlog ของ icepadie นะฮะตอนช่วงเวลาที่อยู่บนยอดเขานะน่ากลัวมากจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงน่ากลัวมากแต่โดยส่วนตัวไม่ค่อยกลัวอะไรนะกลัวตอนไอกรีดนะ เฮ้ยแต่คือมันคือถ้าคิดถึงสถานการณ์จริงพอคิดย้อนกลับไปมันก็น่ากลัวจริงๆแหละคือเราขับขึ้นไปในที่ที่มันเป็น spot ท่องเที่ยวซึ่งมันอยู่บนยอดเขาซึ่งลมมันแรงมากขนาดที่แบบเราเห็นเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นไซโคลนลูกเล็กๆอ่ะพัดอยู่บนพื้นแล้วก็มากระแทกรถเราแล้วรถก็สั่นปุ้มปุ้มปุ้มอย่างเงี้ยคือถามว่าก็น่ากลัวไหมก็น่ากลัวแต่กำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ว่าแบบเอ๊ะเราจะลงไปยังไงดีแล้วก็เห็นไอ้รถอยู่ข้างๆก็เลยเอารถไปจอดเทียบรถคนญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรมีภัยทางธรรมชาติอ่ะเกิดขึ้นมากมายประชาชนเขาก็น่าจะ professional เรื่องนี้เราก็เลยเห็นรถละมีไอ้คนญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งหันไปเทียบดูซิว่ามันกำลังทำอะไรหันไปปั๊บหน้ามันลกกว่ากูอีก <laughs> กำลังแบบนั่งแบบ เหมือนกำลังสวดมนต์อยู่ในรถอะแต่โชคดีที่มีรถคนญี่ปุ่นอีกสองคันอะไรเงี้ยเขาขับลงไปก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นขับตามเขาไปแล้วกันเลยรอดมาได้ อ้าว อะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้กดอัด
ลืมกดอัดก็ตอนนี้นะฮะเราก็กลับมาสู่ที่พักของเรานะครับข้างๆนะฮะหลังจากที่พวกเราออกไปใช้ชีวิตเป็นผู้ประสบภัยมา1วันเต็ม
คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากอยู่บนรถ
ๆเรียกใช่ครับแล้วก็นี่ฮะปึ๊บเอ้ยมันสามารถกลับด้านกล้องได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ต้องคนเดียว
โอ้ no ไม่จ้าบเลย
นี่ไงเธอ
เฮ้ยรู้สึกปะว่าพอมีพี่อยู่ด้วยแล้วเขาดูมีความสุขขึ้นเยอะเลยอะจังหวะการพูดมันเปลี่ยนน้ำเสียงมันเปลี่ยนแววหน้ามันรู้สึกได้แล้วแบบดูเฟรชชี่ขึ้นอะเป็นการบอกรักนะรู้ปะ ว่ามีเราอยู่แล้วมันดูแบบ บอกรักผ่าน vlog เห็นไหมเขายิ้มรอยยิ้มแรกเลยนะของ vlog เนี่ยเกิดขึ้นตอนมีเราอยู่โอ๊ยพี่โต้งอะเป็นคนโรแมนติกปะล่ะบอกรักพร่ำเพรื่อวะ
ฝนก็เบาลงมาแล้วนะครับ ก็กำลังพยายามจะเดินนะฮะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านนะครับ ตุนเสบียงไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าดูท่าแล้วเมื่อกี้แบบเข้าไปในเมืองแล้วร้านอาหารปิดหมดเลยอะจริงๆมันมีแบบการประกาศนะครับของแบบเสียงตามสายอะไร
นะ โทษนะเราดูอะไรอยู่เนี่ยเราดูปลายล่มกับถนนที่ไม่ได้โฟกัสอะไรสักอย่างสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เราได้ฟังมันควรจะต้องแบบช่วยสอดคล้องทำให้มันเกิดความอะไรสักอย่างตอนเนี้ยเขาพูดอะไรอยู่นะแล้วฉันก็นั่งดูอะไรอยู่นะฉันสับสนมากนะ
ไม่เข้าอะไรอ่ะก็ฝนตกไงภัยพิบัติเนี่ยนี่คือการตีความด้วยภาพไม่เข้าใจยังไงวะ
วิวจากหน้าต่างห้องเราในเช้าวันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมานะครับ คือก็มีการเตือนเนาะ message เตือน
เช้าแล้วเลย
เรื่อยๆนะครับ emergency warning แล้วก็แน่นอนมีเสียงตามสายนะ ออกจากลำโพงมีเสียงแบบเตือนตลอดเลย
เรื่องก็คือว่าเดี๋ยวไปดูบอกไอได้ไอเล่าใน vlog หมดแล้วแต่ประเด็นคือทั้งคืนเนี่ยฉันนอนไม่หลับเลยเพราะมันมีเสียง อย่างเงี้ยเลยปะ
อ๋อซึ่งเราเพิ่งรู้ความจริงเรื่องไอ้เสียงตามสายเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเสียงจากสถานีรถไฟว่าแบบรถไฟประกาศเลื่อนประกาศเข้าประกาศออกอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ที่พักเราอยู่ใกล้สถานีรถไฟ
เป็นเสียงแบบอพยพอะ
ภาพที่กลัวเนี่ยก็คือกลัวว่าแบบว่าเอ้ยน้ำมันจะเข้ามาแล้วก็ถูกไหลไปแล้วลูกจะลอยไปจากเราหรือเปล่า
คือภาพมันเวอร์มากในหัวนึกออกปะ
คือคิดว่ามันอาจจะมีหวอเตือนภัยอยู่บ้างแต่อาจจะแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย
แล้วก็คือนอนไม่หลับทั้งคืนจำได้ตื่นเช้ามาก็เล่าอย่างนี้ให้ vlog ฟังนั่นแหละแต่คือพี่โต้งคือดูนิ่งอะ
แสดงว่าเขายังไม่รู้ความจริงแต่ก็จะได้รู้นะ
ก็ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่เมืองโอชิโนะนะฮะหรือที่รู้จักกันในเหล่าคนไทยว่าหมู่บ้านน้ำใสนะครับ
มาไม่เคยเห็นเลยมีครั้งเนี้ย
ก็มาเจอภูเขาไฟฟูจิที่นี่นะฮะพักทานอาหารกันที่นี่ก่อนสนิท
ขอนิดนึงได้ไหมขอนิดนึงขอนิดนึงอีที่เขามาถ่ายภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบังเอิญเจอในธรรมชาติ มันคือว่าเขาจอดรถแล้วก็ให้ทุกคนมาอยู่ที่ร้านอูด้งเรียบร้อย แล้วเขาก็เดินปลีกวิเวกไปไกลในระดับหนึ่งเพื่อไปไอลานจอดรถเมื่อกี้นี้เพื่อไปถ่ายฟูจิอันนั้น
<laughs> ไม่ใช่ก็แค่รู้สึกว่าอยากไปดูไงว่าเฮ้ยที่นี่มันคือที่ไหนเราจะได้แบบวางแผนต่อไปได้เนี่ยชอบมองพี่ในแง่ร้ายคืออันเนี้ยเป็นการขับรถจากฮาโกเน่ไปที่คาวากุจิโกะแล้วอันเนี้ยมันเหมือนมันนอก plan นิดนึงคือก่อนหน้านั้นไปแวะ outlet ก็แวะซื้อของเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จปุ๊บถึงเวลาอาหารกลางวันพอดีก็เลยเหมือนหาร้านอาหารกลางวันเพื่อที่จะกินข้าวแล้วมันก็บังเอิญมาที่นี่พอดีซึ่งก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อที่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมก็เลยถือว่าก็เลยมาเที่ยวด้วยเลยก็เลยเดินไป survey
โอเคฮะนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านน้ำใสนะฮะที่ชาวไทยนิยมกันมานะครับก็ใสแหละนะครับก็ดูสวยงามดีนะฮะ จริงๆแล้วพออากาศดีนี่ก็ดีเลยนะฮะดูไม่รู้มาก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยมีพายุเข้ามานะฮะมุมซ้ายมือนะฮะก็จะมีภรรยาและลูกของผมกำลังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเหมือนพยายามจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างนะฮะกับวีว่านะครับจริงๆแล้วพอวีว่าโตขึ้นก็น่าจะจำสิ่งนี้ไม่ได้นะฮะแต่พ่อกับแม่นางจำได้นะครับหมู่บ้านน้ำใสนะฮะก็น้ำใสจริงนะครับมีปลาแหวกว่ายไปมานะครับโอเคนะฮะเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับเป็น
เรา วงแวงไว้เลยนี่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้ พี่เองพี่เอง เขาเห็นเราไหมเนี่ย
World Heritage 1จุดนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวนะอ่านป้ายก่อนเขียนว่าอะไรโซโกนาชิเกะพอนนะฮะเป็นบ่อน้ำโฮชิโนะฮากายสปริงมันจะเป็น hot spring นะแต่ตอนนี้ดูจะไม่ค่อย hot เท่าไหร่ เป็นบ่อ
อะไรวะเนี่ย
บ่อน้ำหนึ่งบ่อ beautiful อยู่ตรงนี้ร่มเย็นมากครับได้ยินเสียงนกร้องจิบๆตอนนี้ลูกสาวผมกำลังยืน bye bye ปลาอยู่นะฮะ เนื่องจากมาหมู่บ้านน้ำใสนะฮะก็เลยยืน bye bye ปลา นี่นะฮะก็จะเป็นบ่อน้ำใสที่อยู่ตรงกลางนะครับ
ก็คือเมื่อกี้ ดิฉันต้องให้น้องชายพี่โต้ช่วยถ่าย vlog เพราะสูญเสียสามีหนึ่งคนที่ช่วยทำมาหากินได้เนอะ ให้น้องชายเขาช่วยแล้วก็ไอตอนที่หยุดไอ Heritage เมื่อกี้ก็คือเขาต้องรอให้ทุกคนเดินจากไปก่อนนะเขาถึงค่อยหยิบกล้องมาพูดได้นึกออกปะเพราะว่ามันต้องเงียบคือพื้นฐานเป็นคนช้าอยู่แล้วพอถ่าย vlog ช้ากว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราถ้าสมมติว่าเราดื่มด่ำกับธรรมชาติเนี่ยมันต้องแบบ feeling อย่างเงี้ยแหละมันต้องแบบมันสวยงามอ่ะจริงๆแล้วมันสวยงามนะก็ถ้าเร็วๆก็ไปดู vlog คุณไอซพาดี้ไงใช่ไหม
ก็ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ Lake คาวากุจิโกะนะฮะซึ่งวิวด้านหลังของผมเนี่ยนะคือจริงๆแล้วเป็นภูเขาไฟฟูจินะฮะถ้าเห็นเนี่ยเส้นตรงนี้นะครับคือจริงๆก่อนหน้านี้ประมาณ5นาทีนะฮะเห็นภูเขาไฟฟูจิชัดมากนะแต่แน่นอนว่าผมก็ทำหน้าที่ของช่างภาพประจำทริปนะถ่ายภาพให้ตัวเองด้วยแล้วก็ถ่ายภาพให้แก่ครอบครัวนะฮะและคุณภรรยาและลูกนะครับ Happy Wife Happy Life นะฮะดังนั้นก็เลยมาตอนนี้ก็เลยเรียบร้อยไปแล้วโดนเมฆบังไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาอีกนะฮะไปตามจุดต่างๆเนาะตรงนี้มันชื่ออะไรนะอ๋อก็คือเนี่ยนะฮะ Lake คาวากุจิ แล้วมันชื่อ อะไรจุดชมวิวอะไรโอกามาซาโอะ Park นะครับที่นี่ดูเป็น spot หนึ่งเนาะโอกามาซาโอะ เออนั่นแหละชื่อเมื่อกี้นะ <laughs> จำไม่ได้ละก็ดูเป็น park ดูเป็น spot ที่คนมาถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิเยอะอยู่เพราะว่ามองไปรอบๆเนี่ยเห็นคนตั้งกล้องอย่างจริงจังเต็มไปหมดกล้องผมเอามา 2 ตัวนะเอา Leica M10 Monochrome มากับ Leica M9 นะชอบ Leica M9 มากเพราะมันเป็น CCD เนาะมันก็จะได้แบบ film look หน่อยนะครับเนี่ยแหละมาที่นี่คนอื่นก็กล้องชุดใหญ่มากนะครับมี ND filter ด้วยโอ้
พี่ไอ้ด่าพี่แน่นอนช็อตเนี้ยใช่ปะคิดว่าแน่ๆ
อยากจะเล่าให้ฟังได้ไหมคุณผู้ชม คืออีวันเนี้ยเราได้มีการแบบว่าไปพักที่โรงแรมสไตล์เรียวกัง แล้วเราได้ book การออนเซ็นเอาไว้ แล้วคือเราก็มาในธีมที่ดูว่าเรามันเป็น private onsen ซึ่งแปลว่าเราต้องแบบว่าออกมาเที่ยวแล้วก็กินข้าวทุกอย่างแล้วก็ต้องกลับให้มันทัน2 ทุ่มแต่เนี่ยเล่าเรื่องยาวมากเลยนะ มันยาว มันเนิ่นนาน มันไม่เสร็จสักทีอย่างงมากนี่ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย หลังจากวันนี้แหละ หลังจากตอนนี้เลยมันก็บอกพี่โต้พี่โต้เลิกถ่าย vlog ได้ปะ มันไม่ได้เลยอะเรื่องมันไม่เดินเลยอะเนี่ยจำความหงุดหงิดได้แบบ M9 M10 อะไรต้องมาเล่าตอนนี้เหรอ สเปคกล้องตอนเนี้ยมันใช่เหรอนึกออกไหม
ความรู้ไงครับอ่ะความรู้ทุกวันนี้นะอ่ะเนี่ยไหนๆก็พูดแล้วถึง CCD นะ CCD มันเป็นเซนเซอร์สมัยเก่า เมื่อก่อนเขาใช้ CCD กัน แล้วเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเซนเซอร์มาเป็น CMOS กล้องทุกรุ่นตอนนี้ใช้ CMOS หมดครับไม่มี CCD อีกแล้วดังนั้น CCD มันจะให้ความแบบ old school มันจะให้ความรู้สึกแบบนี้อยู่ก็เลยชอบ
ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ซึ่งภูเขาไฟฟูจิลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วโดนเมฆบังไปแล้ว คือผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สวยมากที่สุดคือที่ผมชอบคือแบบแสงอาทิตย์เวลาใกล้ลับขอบฟ้าแล้วมันกระทบกับผิวน้ำอะไรเงี้ยเป็นแสงที่สวยอะเป็นแสงที่เรากำลังจะจบวัน แล้วเวลาเราจ้องมองมันนานๆมันเหมือนมัน reflect สิ่งที่มันผ่านมาในชีวิตเราตลอดทั้งวันนี้อะไรเงี้ยแบบมันเหมือนแสงเรากำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะแสงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้วก็ชีวิตเรามันก็จะเหมือนแบบกำลังจะเข้านอนพร้อมพบกับวันใหม่ในวันรุ่งขึ้น Circle of Life นะฮะ
อะไรของมึง
กิจกรรมของเราในวันนี้นะฮะก็
เฮ้ยข้ามวันแล้วข้ามวันแล้ว เดี๋ยวและอีออนเซ็นที่ไปเกือบไม่ทันอาหารที่ต้องเปลี่ยนร้านอาหารไป4ร้าน เพราะว่าเราต้องการร้านที่เราโอ้โหมันข้ามไปเยอะมากเลยนะเนี่ยเป็นคำว่าหนังคนละม้วนที่แท้ true นึกออกปะคืออาหารเย็นน่ะเราไปมา4ร้าน เพราะว่าร้านที่เราอยากไปนี่คิวยาวร้านนี้ไม่ได้พี่โตไม่กินเนื้อคนนั้นไม่กินอันนี้แล้ว ก็ต้องเอาตัวเข้าไปในออนเซ็นแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะคือเวลามันแทบจะไม่ทันนึกออกปะในขณะที่เมื่อกี้มีใครชีวิตเราก็เหมือนจะเข้านอนอะไรน้ำใสไหลเย็น แล้วก็ข้ามวันไปเลย
จริงๆเราเมื่อวานเนี่ยผมโดนภรรยาผมบอกว่าให้เลิก vlog นะเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยคุ้นเคยนะกับการทำสิ่งนี้มันก็เซอร์ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวไม่เห็นบอกเหตุผลเลย คุณภรรยาเขาให้เลิกทำเรื่องในโอกาสอะไร ไม่ได้ว่าเขาทำไม่ดีนะคะเขาทำได้ดีเขาตั้งใจมากๆเลยเห็นไหมว่าทุกคนแบบว่าได้มีความสงบไปกับเขาแต่มันเสียเวลา เรื่องมันไม่เดินคืออันนี้ฉันบอกเลยว่าดิฉันเป็นคนที่ vlog อย่างคิดถึงส่วนรวมนึกออกปะ vlog แบบก็ให้เรื่องมันดำเนินไปแล้วก็แบบถ่ายแบบเร็วๆให้มันเป็นอะไรแต่ของต้อง เวลาเนิ่นนานอะ
พี่ก็ไม่รบกวนคนอื่นเลยมีจิตสำนึกเห็นไหมเหมือนไปเที่ยวคนเดียวไปรบกวนคนอื่นหน่อย อันนี้คือหลังจากที่ <laughs> โดนสั่งให้ห้าม vlog แล้วก็แบบแล้วคือต้องแอบ vlog อะเข้าใจปะทำอะไรต้องแอบพูดอะ แล้วนี่ก็โผล่มา
เดินมาเขากล้องมาทำไมกำลังถ่ายสายลมสวยงามอยู่นี่นะฮะตอนนี้ก็เข้ามาที่ museum แห่งหนึ่งนะครับด้วยความจับพลัดจับผลูมาหาคาเฟ่นั่งและแน่นอนฮะสาย museum ของเราก็เลยต้องมาดูว่าปรากฏว่ามี exhibition เป็น Japanese doll artist นะหรือเป็นแบบคนศิลปินที่ทำตุ๊กตาชื่อว่ายูกิอาเตะนะ
ตั้งคนนะผ่านมา15นาทีเพิ่ง insert ครั้งแรก
โอเคครับเราก็มาถึงนะครับสะพานแดงนะฮะอันเป็น tourist spot ยอดนิยมของนิโกะนะครับซึ่งผมดูในภาพเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าผมเข้าใจมาตลอดว่ามันอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับขุนเขาอันงดงามนะครับก็ด้านซ้ายเป็นธรรมชาติจริงฮะส่วนด้านขวานั้น
มันเซอร์เหมือนกันนะคือถ้าดูเลย
ก็เป็น ถนนนะธรรมชาติอันงดงามนะฮะฟึบมา
<laughs>
เลยนะฮะ
เชื่อดิถ้าใครเคยดูไอ้ภาพสะพานแดงนิโกะเนี่ยจะเข้าใจว่ามันอยู่กลางป่าจริงๆเลย นึกออกปะเข้าไปดูเลยพี่เข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องเดิน trekking เข้าไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพอแบบพอมาจริงอ้าวอยู่ริมถนนนี่ว่ะแบบ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองนิโกะนะฮะในวัดแห่งหนึ่ง
ชื่อว่าโอโมเตนาชิ
จริงเหรอ
จริงอยู่ที่เก้าอี้
รู้ได้ไง
เฮ้ยทำไมกล้องเธอมันสวยจังเลย
แน่นอนเลย
กล้องเธอทำให้เราสวยหรือว่าเราเป็นคนสวยนะ
ก็คือก็จริงๆที่บริเวณนิโกะนี่มันเป็น World Heritage เนาะหรือเมืองมรดกโลกนะฮะก็จะมีวัดเก่าแก่มากมายเต็มไปหมด
อืม
นี่ก็หนึ่งในวัดที่เราเลือกที่จะมาเราคงไม่ไปทุกวัดนะฮะวันนี้
เธอไม่ได้เลือกที่จะมาเธอบังเอิญเดินผ่านมาแล้วก็ขึ้นมาที่นี่ต่างหากแล้วเรามา
ทุกอย่างคือความบังเอิญ
ตั้งใจเลือกมาอุ้ยกล้ากล้าแล้วก็
Oh, it's a destiny.
destiny ก็คือวีว่าหลักด้วยนะโอเคไม่มีวีว่าในบอกเธอโอเคเดี๋ยวคนรู้ว่ามีลูก
เอากลับกล้องไง เรากลับกล้องไม่ได้เหรอเราต้องทำท่านี้เหรอฟลิปเข้าไปอย่างนี้ ก็คือนี่นะฮะตอนนี้เรามาถึงโรงแรมของเราแล้วนะครับเรามาพักย่านอูเอโนะนะฮะวันนี้นะครับโรงแรมชื่อว่าโนประมาณโนกะไม่แน่ใจเรื่องการออกเสียงนะฮะแต่ NOGHA นะฮะตอนนี้ผมอยู่ขังอยู่นอกห้องนะครับแล้วก็นี่ก็คือภรรยาและลูกนะฮะที่ขังผมไว้นอกห้องพร้อมสัมภาระมากมาย
คือดักเข้าไปแล้วเราก็ปึ้งเอ้าแล้วก็ทำไงอ่ะแล้วเคาะประตูเรียกก็ไม่ตอบด้วยนั่งเงียบกิ๊บเลยให้พี่ยืนรออยู่หน้าห้องประมาณ5 นาทีได้จนแบบอ่ะ vlog ก็ได้
ก็คือ ดำเนินการช้าน่ะทุกอย่างมันดำเนินช้าหมดคือดิฉันเหมือนแบบว่า
ก็คือเข้าไปเพื่อแบบ room tour เนี่ย room
แป๊บอย่างเงี้ยพอพี่โต้เขาแบบไม่ยอมเดินเข้าห้องเขาแบบบล็อกอยู่
บ้าใครจะไป vlog แอบไปหน้า vlog ห้องประตูห้องโรงแรม
นี่ก็กำลังพาวีว่านะฮะเดินไปอูเอโนะพาร์คนะอากาศขมุกขมัวนิดหน่อย บ๊ายบาย ก็ตอนนี้นะฮะเราก็มารอคิวนะฮะกินกาแฟพักเบรกกาแฟนะครับที่ Everyone's Cafe อยู่ในอุเอโนะพาร์คในขณะที่ภรรยาและลูกผมก็ทาดามทาดามทาดามเข้าสู่ Auto Sleep Mode แล้วนะฮะนี่คือทีมแลบ
นี่ไงทีมแลบ
นะครับทีมแลบ Planet Tokyo นะครับ
ตื่นเต้นมากอยู่ด้านหน้าโอ้กำลังจะเข้าไป
ได้เขาบอกกันเยอะมากนะครับว่าเราควรมาที่นี่นะครับก็ถือโอกาสมาซะเลยนะครับ ลูกและภรรยาครับลูกและภรรยาลูกและภรรยา ลูกและภรรยา
นี่เห็นไหมผมถ่ายลูกและภรรยาผมเต็มไปหมดเลยหลังจากนี้ก็
พูดผิดลูกและภรรยาคนสวย พูดใหม่
คุณพ่อผมนะฮะ คุณแม่ผมนะฮะ
แน่ดี
ทีมแลบก็ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราพลาดจากทีมแลบมานะครับแล้วก็มาที่ห้าง Diversity นะฮะเพื่อเราจะมาดูพิพิธภัณฑ์อุงโกะนะฮะ
เขาข้ามเรื่องที่จองตั๋วผิดเดือนไปเหมือนกันนะ คือเมื่อกี้ตอนที่เห็นวิว่าหลับใช่ไหมเห็นวิว่าไอใส่เสื้อสีฟ้าแล้ววิว่าหลับอยู่นั่นแหละ ตอนนั้นดิฉันถูกบังคับให้จองตั๋วทีมแลบซึ่งเราเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบทำไมต้องเรา พี่โต้นั้นน่ะก็เป็นคนที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีมือถือเป็นของตัวเอง แต่ว่าคือเขามอบภาระนั้นให้ดิฉัน แต่ก็คือจองไปบางคนจองผิดเดือน แล้วก็เลยต้องมาแบบว่ามาที่ใหม่ ซึ่งอีที่ใหม่ดิฉันก็เป็นคนหาเองนั่นแหละ ก็งงมากว่าทำไมทุกอย่างมันต้องมาสุ่มมาลุมมาตุ้มอยู่ที่ไอด้วยอะเข้าใจปะ
ก็ปกติเขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีเขาชอบขิงผมเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วไงนึกออกป่ะเขาขิงพี่ตลอดว่าแบบว่า
เธอจองช้าใช้เทคโนโลยีไม่เป็นเนี่ยเธอเพิ่งใช้บัตรเครดิตเป็นกี่ปีเองเธอเพิ่งโอนเงินออนไลน์เป็นเมื่อไหร่เอง
นึกออกป่ะอ้าว เราก็ต้องให้ expert ทำในสิ่งที่เขา expert ดีครับถูกป่ะแล้วเงี้ยนะเรียบร้อยจองผิดแต่ไม่เป็นไรนะแต่ไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
คึกคักทุกที่ที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ใช่ไหม
บ๊ายบาย
เย่ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายปิด vlog นะ
ปิด vlog ปิด vlog บ๊ายบาย
สวัสดี ปิดทริปกลับบ้านปิดทริปกลับบ้าน สวัสดีครับ
อะไรวะเนี่ยเราต้องรู้สึกไงกับสิ่งนี้ดีทุกคนรู้สึกไงกันเหรอจบแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่าอ๋อจริงๆแล้ว vlog อะต่อให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเป๊ะอะคนสองคน vlog ก็ไม่เหมือนกันเพราะหมายถึงว่าแบบเรามีมุมมองต่อเรื่องราวและสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันซึ่งโอ้ว้าวเรื่องของไอซ์อะกับเรื่องของพี่โต้ไม่คนละเรื่องเลยจริงๆอะพี่โต้เหมือนแบบหนุ่มโสดแบบทิปแบบนิ่งๆคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ไอคือแบบ อยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะก็คืองงนะฉันขอกู้สามีคืนไม่อนุญาตให้สามีถ่าย vlog อีกต่อไปแล้วคือถ้าเกิดจะมีคราวหน้าก็คือพี่โตช่วยไอถ่าย vlog อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าพี่โต้ vlog เนี่ยไม่อยากให้เขา vlog อีกแล้วนะรู้สึกว่าเหมือนแบบสูญเสียบุคลากรร่วมทริปไปหนึ่งคน
ก็ <laughs> แตกต่างดิแค่รู้สึกว่าใครจะดูกูเนี่ย
อุ้ยไม่กล้าเลยจะบ้าหรอแบบอาจจะมีคนชอบก็ได้ไงนึกออกปะถ้าเกิดไอก็คือแบบ ดูอะไรเราดูอะไรอยู่มันไม่สนุกอ่ะอุ้ย พี่โต้ พี่โต้จะได้ยินสิ่งนี้ปะเนี่ยมันไม่สนุกแบบปงชึ่งแต่มันดูแล้วให้ความรู้สึกแบบเย็นใจ แล้วก็รู้สึกสงบ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะได้ความรู้ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเนิบๆ แต่ว่าเขาทำได้ดีมาก แล้วก็ความตั้งใจของพี่โตอะทุกคน ไอบอกเลยว่ามันคือแบบที่สุด ไอคิดว่าไอถ่าย vlog ไอไม่ได้ตั้งให้พี่โตด้วยซ้ำไป คือพี่โตเขาเหมือนแบบคิดอะแล้วเขาก็ take time ใช้เวลากับมันมาก คือเขาตั้งใจมาก คือดูคลิปนี้กันเยอะๆเถอะหมายถึงว่ามันแบบว่าเขาตั้งใจมากเลยจริงๆ
คิดว่าก็น่าจะพอรู้นะ แต่คิดว่าเนี่ยคุณไปช่วยพูดกับภรรยาผมก่อนดีกว่าว่าเขายังให้ผมทำไหมเวลาไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนึกออกปะปัญหาแรกไม่ใช่ตัวกูตัวเขา แต่ก็คิดว่าน่าจะพอคิดออกมากขึ้นว่าเราจะถ่ายแบบไหนไปทางไหนอะไรเงี้ยคือแค่คิดว่าอาจจะต้องมีภาพในหัวที่ชัดมากกว่านี้ อันนี้เราปล่อยสายลมแสงแดดมากเกินไป อันนี้เป็นตัวของตัวเองมากไปหน่อยครับก็ขอบคุณนะครับที่อดทนดูผมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากช่อง PADIETOTO ไว้ด้วยช่อง icepadie ครับอ๋อไม่ใช่ช่องผมโทษช่อง icepadie นะครับฝากช่อง icepadie ไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง icepadie นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะผม vlog ครั้งแรก ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต่อไปจะมีหรือเปล่า เพราะว่าไม่รู้ว่าภรรยาของผมจะให้เป็นยังไงต่อไป ถ้าอยากให้เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เลยอะมันไม่เรื่องมันไม่เดินอะขอเป็นแบบไหนได้ปะมันมีสิ่งที่อยากพูดเยอะแยะมากเลยแต่ถ้าเป็นพี่โต้พูดแค่เมื่อกี้แน่นอนอะ หนึ่งสองสามอีกหนึ่งเวอร์ชันก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับของพี่โต้เดี๋ยวสำหรับทริปหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการแบบ renovate ปรับปรุงต่างๆกันานาเนี่ยก็คืออีกมากมายก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะได้มีการ vlog ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น vlog รูปแบบไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้ ชอบแบบสไตล์พี่โต้ชอบแบบสไตล์พี่ไอซ์หรือว่าชอบให้พี่โต้ช่วยพี่ไอซ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาเราอยากรับฟังเพราะเราอยากทำในสิ่งที่คนดูอยากดู แต่สำหรับวันนี้นั้นก็ขอบคุณมากๆที่ดูมาจนจบถึงตรงนี้ คุณคือหนูทดลองค่ะ คุณคือหนูทดลองในงานนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย